ชีวิตเรามันมีองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวเราเหมือนกับรถไง รถมันไม่ได้หมายความว่าต้องมีล้ออย่างเดียวถึงจะวิ่งได้ มันจะต้องมีองค์ประกอบต่างๆนะครับมีพวงมาลัยมีเบรกมีคันเร่งมีเบาะนั่ง มี หลังคา คือทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าองค์ประกอบ นะครับ จึงอยากจะบอกว่าแค่วันเกิดมันไม่ได้บอกเรื่องราวทั้งหมดในชีวิตของท่าน เพียงแค่ว่าไอ้ตัววันเกิดเนี่ยมันเป็นตัวนำหน้าที่ท่านต้องเกิด นะครับพอท่านเกิดขึ้นมาปั๊บท่านจะรู้เลยว่าท่านเกิดวันไหนแสดงว่าท่านกำลังได้รับอิทธิพลของดวงดาวนะฮะดวงนั้นๆอยู่นะครับบางคนก็อาจจะเป็นแค่ดวงเดียวนะครับเกิดวันเดียวเลขเดียวไงคือ1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ย แต่บางคนอาจจะได้รับอิทธิพลของดาว2ดวงก็ว่ากันไป นะครับขึ้นอยู่กับว่าจะอยู่ในกลุ่มดาวไหนที่เป็นผู้นำถ้าอยู่ในกลุ่มของวันที่10ก็จะเป็นอิทธิพลของดาวอาทิตย์เป็นผู้นำของกลุ่มดาวนะครับในวันนั้นๆถ้าใครเกิดตั้งแต่วันที่20ขึ้นไปก็จะได้รับอิทธิพลของ ดาวจันทร์ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มดาว แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเลข3นะครับเลข3นี่ค่อนข้างก็จะ2วันเนาะคือ30แล้วก็31เท่านั้นเองฉะนั้นเนี่ยนะครับกลุ่มหลักๆก็จะเป็นกลุ่มของดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวจันทร์นะครับแต่มันก็ไม่ได้บอกว่าเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับโดยรวมแต่มันจะได้รับอิทธิพลของเขาเรียกว่ามันจะได้รับอิทธิพลของ2ดวงดาวนี้แน่นอน ฉะนั้นเนี่ยนะครับเรามาดูกันว่าคนที่เกิดวันที่29ได้รับอิทธิพลของผู้นำกลุ่มคือดาวจันทร์อย่างที่บอก และก็ได้รับอิทธิพลของดาวประกบก็คือดาวเกต ดาวเกตก็คือเลข9ตามความเชื่อของคนไทยก็คือเป็นดาวแห่งความศักดิ์สิทธิ์นะครับเมื่อ9กับ2บวกกันเท่ากับ11เมื่อ11บวกกันอีกยังได้2อีกนะครับก็แปลว่ามันย้อนกลับคืนมาในฐานของตัวตนเอง ฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าคนที่เกิดวันนี้นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีพรสวรรค์อยู่อย่างหนึ่งก็คือ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์คิดแล้วคิดอีกคิดซ้ำคิดเล่าก็คืออิทธิพลของเลข11นี่แหละครับ ที่มันเป็นตัวแปรนะครับทำให้ย้ำคิดย้ำทำนะฮะในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับแล้วก็มีความสามารถนะครับในเรื่องราวของการประดิษฐ์คิดค้นนะครับต่างๆมากมายเป็นคนที่ชอบสร้างสรรค์นะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคิดการสร้างสรรค์เนี่ยคนที่เกิดวันเนี่ยจะชอบมากเพราะว่ามันได้รับอิทธิพลของเลข9เพราะเลข9มันมีอยู่2มิตินะครับของชีวิตคนเนี่ยก็คือเลข9ลักษณะเด่นๆของเขาคือเป็นคนที่ชอบคิดอะไรที่มัน สมัยใหม่ทันสมัยล้ำหน้าแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความเชื่อนะครับส่วนตัวนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของโหราศาสตร์ไสยศาสตร์เนี่ยนะครับมันมีพื้นฐานของตัวมันอยู่แล้วดังนั้นคือเลข9ก็จะเป็นเลขของ มุมเก่ากับมุมใหม่ซึ่งสามารถปรับตัวได้ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาก็เลยกลายเป็นว่าคนที่เกิดวันที่29เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ เป็นคนช่างฝันนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำความฝันของตัวเองเนี่ยนะครับให้เป็นความจริงได้นะครับโดยไม่ยากเลยนะครับถ้ามองถึงพวกอาชีพก็คือพวกนักประดอกประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับใครที่ได้รับการศึกษาที่ดีหน่อยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันดีหน่อยนะฮะพ่อแม่ส่งไปเรียนเนี่ยถ้าไปในทางนี้ค่อนข้างเยี่ยมเลยแล้วก็จะประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตนะครับในด้านของการคิดค้นการทดลองสิ่งใหม่ๆนะฮะให้กับชีวิตของตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็รุ่งโรจน์ได้แต่ถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมหรือการศึกษาที่อยู่ในระดับกลางชีวิตมันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งแต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบคิดชอบประดิษฐ์ประดอยชอบนู่นชอบนี่คิดไปเรื่อยคนที่เกิดวันที่29นะครับและอย่างนั้นก็คือว่า พอมันเป็นคนที่ มีโลกค่อนข้างที่จะส่วนตัวพอสมควรอย่าลืมนะครับว่าการที่คุณเป็นแบบเนี้ยนะครับเพื่อนพ่อแม่พี่น้องญาติ เขาก็ไม่ได้มองว่าเฮ้ยการที่คุณเป็นหนอนหนังสือตั้งอกตั้งใจเรียนขมักเขม้นกับสิ่งที่ทำเนี่ยนะครับมากเกินไปเขาก็มองว่ากลัวเครียดนะครับฉะนั้นการผ่อนคลายก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้คนที่อยู่รอบข้างพยายามที่จะดึงคุณออกมา ถ้าพูดถึงนักวิทยาศาสตร์ก็คือพยายามที่จะดึงคุณออกมาจากห้องทดลองนั่นให้ได้ พยายามดึงคุณออกมาจาก ไอตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยไปเปิดหูเปิดตานะฮะไปอยู่ในสังคมนะครับไปรู้จักกับสังคมไปรู้จักกับธรรมชาติของความเป็นจริง ไปใช้ชีวิตที่มันคุ้มกว่านี้หน่อยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เราขมักเขม้นเคร่งเครียด กับการคิดการประดิษฐ์ประดอยอะไรต่างๆมากมายเนี่ยนะครับถ้าเป็นเด็กก็คือเขาเรียกว่าเป็นหนอนหนังสือขยันเรียนเกินไปเพียงอย่างเดียวมันก็อาจจะเป็นความทุกข์นะครับของคนรอบข้างได้ดังนั้นการที่ท่านเกิดวันที่29เนี่ยดีครับเป็นคนที่รู้จักคิดรู้จักพัฒนา แต่เราก็ต้องมองครับ เราอยู่กับสังคมเราอยู่กับคนเราก็ต้องมองว่าคนรอบข้างเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับเรา เราเครียดเกินไปไหมเราเคร่งเกินไปไหมการที่เราไปรู้จักกับสังคมการที่เราไปเปิดหูเปิดตาปล่อยให้ชีวิตมีอิสระบ้างเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้คนรอบข้างเขาอย่าลืมนะครับว่าคนรอบข้างก็มีผลต่อชีวิตของเราเหมือนกันนะก็ลองปรับตัวตัวเองลงมาแบบนี้ นะไปอยู่ในสังคมบ้างออกสู่สังคมบ้างไปออกงานดูหนังฟังเพลงอย่างอื่นนะครับเพราะอย่าลืมว่ามันได้รับอิทธิพลนะครับของเลข 2อยู่ก็คือดาวจันทร์เนี่ยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพอดาวจันทร์มันก็จะมีความเรียบง่ายของตัวเองมีความอ่อนไหวมีความอ่อนเอ็นแต่มันได้รับอิทธิพลของเลข9มาประกบมันก็เลยทำให้เป็นคนที่ค่อนข้างจะเคร่งเครียดกับงานมากจนเกินไปนะครับฉะนั้นเนี่ย เข้าใจนะครับว่าเวลาที่คนที่เกิดวันเนี้ยเวลาที่ทำอะไรก็แล้วแต่หรือมีคนมาบอกให้ทำอะไรก็แล้วแต่ที่ตัวเองไม่ชอบเนี่ย มันขัดใจอ่ะเข้าใจไหมมันขัดใจแล้วมันก็จะรู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายอ่ะไม่ชอบคือได้ทำงานในสิ่งตัวเองไม่ชอบ มันก็รู้สึกเบื่อหน่ายขึ้นเบื่อหน่ายขึ้นมาแบบทันทีอ่ะนะครับทั้งที่เป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับแล้วก็ น่ารักเวลาที่อยู่กับเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์และเวลาที่รักใครนะครับคนที่เกิดวันนี้ต้องภูมิใจเลยคือเขาเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรในการหาเงินหาคำเนี่ยดีใจถ้าเขาเป็นผู้นำคือผู้ชายสมมติ มีผู้นำมีพ่อบ้านเป็นคนที่เกิดวันนี้นะครับเขาเป็นคนที่ขยันทำมาหาอยากให้กินเพื่อครอบครัวและจงภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของคนที่เกิดวันที่29คือเป็นคนรักเดียวใจเดียวไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไปนอกอกนอกใจอะไรคุณอ่ะเขาเป็นคนที่รักใครแล้วเขาก็รักคนนั้นแหละเขาเรียกว่ารักเดียวใจเดียวนะครับก็เรียกว่าเมื่อได้พอใจหรือว่าได้รักใครแล้วเนี่ยนะครับยากนะยากที่จะมีการผันแปรนะครับเปลี่ยนใจเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อคนที่เขารักแล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างดีดังนั้นจงดีใจนะครับจงดีใจว่าเราได้สามีดีนะครับเราได้ภรรยาที่เกิดวันนี้ที่มีความรักที่มั่นคงนะครับให้กับเราแต่ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยนะครับค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าอะไรมันยังขัดแย้งกันอยู่นะครับเพราะมันยังมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์บ้านที่อยู่รถที่ขับนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ยังย่อมเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อตัวเราต่อตัวเรานะครับและอย่างนึงคือว่าคนที่เกิดวันนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าหลงตัวเองนิดนึงนะ หลงตัวเองในเรื่องราวความเก่ง เวลาที่ทำอะไรขึ้นมาเนี่ยหรือถ้าอยู่ในกลุ่มเพื่อนส่งรายงานทำนู่นทำนี่ส่งครูเนี่ยโอ้กลุ่มฉันเนี่ยเจ๋งสุดแหละมีความสุดยอดแหละเก่งชำนาญที่สุดนะในสิ่งที่ได้รับคำสั่งมาให้ทำมาหรือถ้าทำอาชีพเนี้ยสมมติเป็นหมอสมมติเป็นนักวิทยาศาสตร์สิ่งที่ฉันคิดมาเนี่ยสุดยอดดีเลิศที่สุดแล้วไม่มีใครเทียมได้แล้วคือค่อนข้างที่จะถือเกียรตินะครับแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยคนแบบเนี้ยจะอยู่ในโลกส่วนตัวมากแล้วมันก็จะเกิดการแบ่งแยกนะครับชนชั้นนะครับตัวนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เรียกได้ว่า ตัวเองเก่งอยู่คนเดียวอะนึกภาพไหม เหมือนกับเป็นคนที่เก่งอยู่คนเดียวก็เลยกลายเป็นคนหลงตัวเองจนบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีบ้างที่อาจจะดูถูกนะครับดูถูกคนที่เกียรติน้อยกว่าตนนะครับอาจจะเผลอไปแอบดูถูกภรรยาสามีอะไรของตัวเองก็แล้วแต่ถ้าผู้ชายก็อาจไปดูถูกทางภรรยาหรือญาติของทางภรรยาว่าไม่เก่งโง่กว่าตัวเองอะไรประมาณนี้ นะครับซึ่งตัวนี้มันก็เป็นธรรมดาของคนเก่งครับคนเก่งมักที่จะหลงตัวเองเป็นธรรมดาตัวนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย เราต้องพยายามปรับ นะฮะปรับเพราะอย่าลืมว่าคนที่เกิดวันนี้ยากนะ มันยากที่จะเข้าใจว่าเขาเป็นคนยังไงถ้าคนไหนที่ไม่รู้เนี่ยนะครับเมื่อเรารู้ว่าเขาเป็นคนยังไงก็พยายามที่จะปรับตัวเอาใจเขาหน่อยนะยอไปฮะคนเก่งๆเนี่ยชอบคนยอนะฮะแต่อย่าไปขัดใจเวลาที่ฉันเก่งขึ้นมาแล้วอย่ามาขัดใจฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาใจคนเก่งให้เป็นและชีวิตมันก็จะมีความสุขนะครับเชื่อไหมเวลาที่เราไปยอคนเก่งเนี่ยโอ้โหอยากได้อะไรยอเลยฮะ <laughs> ได้หมดแหละเชื่อผมนะครับฉะนั้นเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เข้าใจยากถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักกันเนี่ยไอ้คนนี้มันเก่งมันหยิ่งค่อนข้างที่จะไปทางลึกลับชีวิตมันค่อนข้างที่จะลึกลับนะครับชวนให้น่าค้นหาจริงๆเลยในความเก่งที่เขากำลังมีอยู่ฉะนั้นเนี่ยพยายามปรับตัวมันจะได้ลดแรงเสียดทานของความอึดอัดในการที่อยู่ในสังคมได้นะครับนี่คือเรื่องราวโดยประมาณเด่นๆนะครับผมใช้คำว่าโดยเด่นๆของคนที่เกิดวันที่ 29 ที่ได้รับอิทธิพลของดาวจันทร์และก็ ดาวเกตนะครับ พี่ผมรักกันไปก็คือเราไม่มีตังค์เลยดิ ผ่านไปเดือนแรกนะครับค่าบ้านมาค่ารถมาค่านั่นมาค่านี่มาค่ากูเสีย คือไม่อยากอยู่กับมึงแล้ว มันไม่ไหวไง ปัจจัยของความจริงจะบีบรัดความรักที่แท้จริง
สวนีบุรณสุจริตนะคะ ก็มาสมัครเป็น นักเรียนโรงเรียนโหราศาสตร์ค่ะ ฟังจาก YouTube ของอาจารย์พัฒน์นะคะ ก็ อันดับแรกเลยก็คือการตีความไพ่ซึ่ง ของอาจารย์ก็คือการอ่านไพ่แบบใช้อารมณ์นะคะตัวเนี้ยซึ่ง มันจะมากกว่ากรอบที่เราเคยได้เรียนมาก่อนนะคะทำให้เราสามารถ อ่านและตีความตีเนื้อหาซึ่งจาก คำถามต่างๆจากลูกค้านี่ก็จะทำให้เราพยากรณ์หรือทำนายอ่านไพ่ได้มีความแม่นยำ มันตีเป็นมูลค่าไม่ได้เลยค่ะ <laughs> จริงๆก็คือมัน ในเวลาแค่3 วันเนี่ยอาจารย์ถ่ายทอดแบบเต็มที่ไม่มีกั๊กแบบสุดๆคือ เหมือนประสบการณ์ของอาจารย์จะแบบให้ลูกศิษย์แบบ เกินร้อยค่ะ <laughs> เกินร้อยประทับใจมากตรงนี้ค่ะตัดสินใจมาเลย <laughs> เพราะว่ามาเรียนกับอาจารย์และอาจารย์มีความเป็นกันเองแล้วก็อาจารย์ช่วยแก้จุดที่เรายังอ่อนเพราะว่าอาจารย์จะว่าเราอ่อนอะไรก็ช่วยเสริมให้กับเราตรงนี้ได้ดีขึ้นค่ะ confirm ค่ะ